สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องเพลงเสรีไทยอีกแล้วนะคะพี่ๆ ตอนนี้น้องเพลงอยู่ที่เสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานค่ะพี่ๆ นี่ค่ะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งทรงสปอร์ตนะคะพี่ๆ เท่ๆ น้องเพลงมีสองคันนี้มาแนะนำค่ะพี่ๆ นี่ค่ะคันแรกจะเป็น Honda Civic อ่า หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ ห้าเจ็ดเก้า ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเก้า อ่า เก้าพัน บาทนะคะ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่ๆ สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ไม่แค่หลักหมื่นค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ไม่แปดหมื่น อ่า กว่าๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ดวงไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆ มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้เลยค่ะคันนี้ สวยงามเท่มากๆเลยนะคะพี่ๆ ไฟก็คือไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะพี่ๆ น้องเพลงรับประกันค่ะ ชัดใสแจ๋วแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอ่าด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะพี่ๆ เนี่ยค่ะ คันนี้จะได้เป็นอ่าแม็กหน้าเงาร่องดำนะคะพี่ๆ ตัวยางทั้งสี่เส้นก็คือน้องเพลงอ่าน้องเพลงเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยค่ะพี่ นี่ค่ะ ตัวยางก็จะอ่าเงาเงาดำดำแล้วก็ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เท่มากๆนะคะ พี่ๆ คนไหนได้ไปก็คือคุ้มแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดกระจกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีไฟเลี้ยวติดกระจก ส่วนเบ้ามือก็จะเป็นเบ้ามือโครเมียมระบบ Smart Keyless นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ อ่าตัวฟิล์มนะคะพี่ๆ ฟิล์มกระจกนะคะ ทั้งสี่บานก็จะเป็นอ่าฟิล์มเดิมโรงงานค่ะพี่ๆ เป็นฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ สภาพก็คือใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีอ่าร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูอ่าตัวแผงประตูกันบ้างนะคะ แผงประตูก็จะมีช่องวางอ่าแก้วน้ำให้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆเอาขออภัยค่ะอ่าเป็นช่องวางของแบบนี้เลยค่ะ สามารถใช้อ่าใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวไปดูเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เบื้องต้นนะคะพี่ๆซื้อรถมือสองต้องแกะดูเม็ดอาร์คก่อนนะคะพี่ๆว่าอ่าเรียงสวยกลมเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ มีร่องรอยการชนหนักมาหรือเปล่าอ่าแต่อ่ารถของทางเสรีไทยนะคะพี่ๆน้องเพลงรับประกันเลยค่ะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ เมื่อกี้น้องเพลงให้ดูเม็ดอาร์คไปแล้วก็อ่าดูเรียงสวยเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะ ตัวน็อตก็คือเหมือนเดิมเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีร่องรอยการไขการงัดการแงะเลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนเบาะนะคะพี่ๆคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะพี่ๆ กล้องน้องเพลงอาจจะดูสว่างไปหน่อยนะคะพี่ๆแต่จริงๆแล้วตัวเบาะเป็นเบาะสีดำเข้มนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวอ่าคอนโซลหน้านะคะพี่ๆคอนโซลหน้า อ่าก็จะมีช่องเก็บเอกสารให้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะมีอ่าชช่องเก็บเอกสารด้วยนะคะ แอร์ก็คือปรับได้ตามความพึงพอใจเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะพี่ๆฝั่ง ห้องผู้โดยสารนะคะด้านอ่าด้ามจับเป็น smart key อ่าขออภัยค่ะด้าด้ามจับอ่าเบ้ามือนะคะ ก็คือเป็นอ่าโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ แผงประตูก็จะมีอ่า ช่องไว้ให้นะคะพี่ๆสามารถใส่ของวางแก้วนิดๆหน่อยๆได้นะคะ นี่ค่ะเบาะด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะพี่ๆรับรองว่าไม่ยุบไม่ย้วยแน่นอนค่ะนี่ค่ะ ส่วนตัวเพดานนะคะพี่ๆก็ใหม่มากๆค่ะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนไม่มีอ่ะร่องรอยการใช้งานใดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหม่มากๆเลยเดี๋ยวดูตัวเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะพี่ๆด้านหลังนี่ค่ะอย่างที่น้องเพลงบอกว่ารถของทางเสรีไทยของเรานะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักมาแน่นอนค่ะเพราะเม็ดอาร์คนะคะยังดูเรียงสวยดูปกติมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะพี่ๆ ตรงท้ายรถก็จะมีตัวอ่าโลโก้นะคะพี่ๆมีตัวโลโก้ Honda แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ส่วนอ่าช่องเก็บสัมภาระนะคะพี่ๆ ช่องเก็บสัมภาระก็จะเป็นพรมใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมีแผ่นซับกลิ่นให้สำหรับพี่ๆที่คนไหนที่ซื้อของสดมาแล้วกลัวว่าอ่ากลิ่นมันจะเข้าไปรบกวนในห้องโดยสารนะคะรับประกันว่าไม่มีปัญหานี้แน่นอนค่ะพี่ๆนี่ค่ะ พรมนะคะน้องเพลงให้ร้อยเต็มร้อยเลยค่ะพี่ๆก็คือสภาพอ่าใหม่มากๆเทียบมือหนึ่งได้เลยอะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะอ่าเขาจะเก็บเป็นตัวยางสเปรย์ไว้ให้นะคะพี่ๆแล้วก็มีตัวแม่แรงด้วยค่ะ เนี่ยค่ะครบจบเลยค่ะ ยางสเปรย์เป็นยางใหม่นะคะพี่ๆยางยังไม่เคยใช้งานนะคะเป็นยางใหม่ นี่ค่ะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะคะพี่ๆมีกล้องมองหลังให้ด้วยนี่ค่ะ ติดอยู่ตรงนี้เลย ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะเดี๋ยวน้องเพลงขออนุญาตปิดก่อนนะคะ อืมค่ะ นี่ค่ะพี่ๆ ยางก็คือดอกยางแน่นๆเลย สภาพรถใหม่มากๆนะคะ สภาพเทียบมือหนึ่งได้เลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ส่วนอ่าพวงมาลัยนะคะพี่ๆ คันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยอ่ามัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ค่ะสองด้านเลย จะมีตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นปุ่ม push start ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ดูทันสมัยมากๆเลย เนี่ยค่ะ ตัวคอนโซลก็จะดูเป็นอ่าทรงสปอร์ตนะคะ พี่ๆ เท่มากๆเลยคันนี้ เนี่ยค่ะ ส่วนเกียร์จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ แล้วก็ตัวเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ในส่วนของหน้าจอหน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะพี่ๆ หน้าจอทัชสกรีนแล้วก็มีแอร์ออโต้นะคะ ส่วนแอร์ด้านบนคอนโซลตรงอ่าคอนโซลตรงนี้สามารถปรับได้ ปรับได้อ่าตามที่ต้องการเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงกลางก็จะอ่ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ตรงอ่าตรงกลางที่มีช่องเก็บของแบบนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้สองแก้วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของช่องเก็บของให้ตรงนี้นะคะ เปิดปิดได้ค่ะ นี่ค่ะ สภาพใหม่มากๆเลย อย่าลืมนะคะพี่ๆ คันนี้ราคาอยู่ที่อ่าห้าเจ็ดเก้าค่ะ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาท เป็นอ่า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะพี่ๆ สวยมากๆเลย เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะคะพี่ๆ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Honda Civic เหมือนกัน นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ค่ะพี่ๆ ราคาอยู่ที่ ห้าสี่เก้า ผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีเทา นี่ค่ะ ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะคะ พี่ๆ ทั้งสองคันเลยค่ะ ทั้งอ่า Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล แล้วก็ Civic หนึ่งจุดแปด อี นะคะพี่ๆ คันนี้ไมล์ก็หลักหมื่นเหมือนกันค่ะ ไมล์แค่อ่า เจ็ดหมื่น อ่า เก้าพัน กว่านะคะพี่ๆ ไมล์หลักหมื่น นี่ค่ะ ดูในส่วนของหน้ารถนะคะ พี่ๆ ก็จะได้อ่ากระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวโลโก้ Honda อยู่จุดกึ่งกลางของรถนะคะ ส่วนไฟนะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะพี่ๆ ไฟก็คืออ่าชัดใสแจ๋วมากๆเลย ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะ ส่วนยางก็อย่างที่น้องเพลงบอกนะคะ ว่าน้องเพลงเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะพี่ๆ รวมถึงยางสเปรย์ด้วยนะคะ ยางนะคะจะเป็นยางใหม่ค่ะพี่ๆ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ สีดำเงาวับเลยนะคะ ส่วนแม็กจะเป็นแม็กหน้าเงาร่องดำนะคะพี่ๆ แม็กก็คือแต่งได้เท่มากๆนะคะ รับรองว่าพี่ๆคนไหนได้ไปก็คือครบจบเลยไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพใหม่ สวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆ ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวติดกระจกค่ะพี่ๆ คันนี้ด้ามจับจะอ่าเบ้ามือขออภัยค่ะน้องเพลงพูดผิดนะคะ ในส่วนของเบ้ามือจะเป็นอ่าระบบ smart keyless เหมือนกันค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ส่วนฟิล์มนะคะ ฟิล์มก็จะเป็น ฟิล์มอ่าเดิมโรงงานเลยค่ะ ทั้ง ประตูทั้งอ่ากระจกทั้งสี่บานเลยนะคะ จะเป็นฟิล์มเดิมโรงงานเนี่ยค่ะ ของ Honda นะคะ จะมีตัวอักษรติดอยู่แบบนี้เลย แล้วก็สภาพก็คือใหม่ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ แผงประตูก็จะมีช่องเก็บเอกสารเอ้ยขออภัยค่ะ มีช่องเก็บของให้นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้ อ่า แต่งด้วยนะคะพี่ๆ อ่า แต่งด้วยอ่า แถบนะคะพี่ๆ สีเทาแบบนี้ ตัดกับสีดำก็คือทรงสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนี่ค่ะ สีเทาตัดกับสีดำนะคะ ตัว อา ตัวเปิดประตูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนเบาะนะคะพี่ๆ เบาะจะได้เป็นสีดำแล้วก็แต่งลวดลายแบบนี้เลยค่ะ มีลวดลายด้วยนะคะ สีจริง อ่า สีจริงจะเป็นสีเข้มนะคะพี่ๆ แต่ว่ากล้องน้องเพลงสีมันจะเพี้ยนไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ส่วน ตรงนี้นะคะพี่ๆ จะสามารถ อ่า เก็บ เอกสารได้ค่ะพี่ๆ เอกสารเกี่ยวกับตัวรถก็คือเก็บได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องเพลงจะแกะเม็ดอาร์คให้ดูค่ะพี่ๆ สักครู่นะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็เหมือนกันนะคะพี่ๆ น้องเพลงรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ดูค่ะพี่ๆ เม็ดอาร์คคือเรียงสวยมากๆนะคะ สภาพใหม่ๆเลย นี่ค่ะ แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ รถของเสรีไทยของเรานะคะ พี่ๆ จะเป็นอ่ารถเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ น้องเพลงรับประกัน มั่นใจได้เลยค่ะ พี่ๆ ถ้าซื้อกับเสรีไทยนะคะ แล้วก็ทางเรายังวารันตีเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ด้วยนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ โอเค ตัวน็อตตัวนี้นะคะ ที่น้องเพลงบอกก็คือไม่มีร่องรอยการแกะกัน อ่า การใส่ใหม่นะคะ พี่ๆ ไม่มีการแงะ เพราะว่ารถไม่ได้ชนหนักมานะคะ นี่ค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลย จะแต่งเป็นแถบสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดกับสี อ่า สีดำ ก็จะดูสปอร์ตดูเท่แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเหมือนกันนะคะ พี่ๆ ด้านหลังจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำ หกสิบสี่สิบ นะคะ สภาพใหม่มากๆ นั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ พี่ๆ ตัวเล็กๆ นี่ค่ะ กว้างมากๆ ส่วนเพดานก็ไม่มีอ่าร่องรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหม่มากๆ หลังอ่าเบาะ คนขับอ่าผู้โดยสารนะคะพี่ๆหลังเบาะก็จะมีช่องเก็บของให้แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวน้องเพลงจะให้ดูในส่วนของอ่าช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ คันนี้จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ มีกล้องมองหลังมาด้วย พื้นที่ด้านหลังในอ่าช่องเก็บสัมภาระก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆพรมก็คือเหมือนพรมใหม่เทียบมือหนึ่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนอ่า ด้านล่างนะคะ พี่ๆจะมียางสเปรย์ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวแม่แรงให้นะคะ ยางเป็นยางใหม่นะคะ พี่ๆยังไม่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 มีการใช้งานค่ะ เป็นยางใหม่ ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าแผ่นซับกลิ่นนะคะ พี่ๆใครซื้อของสดมาแล้วกลัวว่ากลิ่นจะเข้าไปในห้องโดยสารนะคะ พี่ๆไม่มีปัญหานี้แน่นอนค่ะ เพราะว่ารถของเรามีแผ่นซับกลิ่นให้นะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ พี่ๆยางก็ยางใหม่นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูในส่วนของ คนขับกันบ้างนะคะ พี่ๆที่นั่งคนขับนี่ค่ะ เบ้ามือก็จะเป็นระบบ smart keyless แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเพลงเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันก่อนดีกว่านะคะ พี่ๆซื้อรถมือสองแนะนำให้ดูเม็ดอาร์คก่อนนะคะ เบื้องต้น เนี่ยค่ะ เม็ดกลมสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ยสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเรียงสวยแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนค่ะ พี่ๆคันนี้สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อน้องเพลงได้เลยค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะ เบาะก็จะเป็นตัวเบาะผ้านะคะ เหมือนกับฝั่งผู้โดยสารเมื่อกี้เลย แต่งลวดลายให้ด้วยนะคะ มาดูแผงอ่าแผงประตูกันก่อนนะคะพี่ๆนี่ค่ะ จะแต่งแถบสีเทาแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำ ดูสปอร์ตมากๆเลย นี่ค่ะ ส่วนปุ่มอ่าเปิดปิดกระจกก็จะเป็นออโต้นะคะพี่ๆสำหรับฝั่งอ่าคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นปุ่ม พุชสตาร์ทด้วยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวน้องเพลงให้ดูชัดๆนะคะ นี่ที่มีไฟกระพริบกระพริบอยู่นะคะ นี่ค่ะจะเป็นอ่าปุ่ม push start นะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่ๆ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ เป็นแอร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆ แล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะพี่ๆสำหรับใครที่สนใจนะคะพี่ๆอยากเข้ามาดูรถที่เสรีไทยสาขาสี่แยกตาปานกับน้องเพลงสามารถ ทักบ้านเขียวหรือว่าโทรติดต่อน้องเพลงได้นะคะพี่ๆที่เบอร์ศูนย์หกสองหกหกห้าหนึ่งเจ็ดหกห้าค่ะพี่ๆส่วนรถอ่า Honda Civic สองคันนี้นะคะพี่ๆถ้าพี่พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักมาจองกับน้องเพลงอ่าก่อนได้เลยค่ะหรือจะนัดน้องเพลงเพื่อมาดูรถที่หน้าร้านก็ได้ค่ะคันนี้ Civic ปีสิบแปดราคาอยู่ที่ห้าเจ็ดเก้านะคะส่วนขวามือเป็น Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปีสองพันสิบเก้าอ่าคันนี้ราคาอยู่ที่ห้าสี่เก้าค่ะพี่ๆค่ะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมติดต่อน้องเพลงนะคะพี่ๆคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสำหรับวันนี้น้องเพลงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ